ครับผมต้นฮักกกอกนะครับมา เดี๋ยวก็วันนี้
ไม่ใช่ครับอันนี้ลุงพีครับผม
นะครับลุงพลก็จะมอบอาของขวัญนะครับ ให้กับ FC ที่มาจากกรุงเทพนะครับนะ
มานะแต่ก่อนผมเคยเห็นหุ่นเขาแล้วนะสมัยก่อน
เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วคุณ
รออยู่บอก
นี่อวดเกือบทุกไลฟ์
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับมี FC จะมา
มาครับจะมารับของที่รู้จักลุงพลนะครับ เป็นผ้าไหมกับคุณเชียร่านะครับเดี๋ยวรอลุงพลแป๊บนึงนะครับ
อ่าลุงพลจะมอบของที่ระลึกนะครับให้กับ FC ที่มาจากกรุงเทพนะครับ
โอ้โห วันนี้รู้สึกว่าคึกคักเลยนะฮะ FC
นี่ครับมาแล้วนะครับ
คึกคักทีเดียวเชียวนะ
มาครับมาครับมารับเลยครับจากลุงครับ
ครับลุงก็ลุงก็จะมอบ
ลุงจะมอบของที่ระลึกให้นะครับ FC
ที่ระลึกให้กับ FC
ทัวร์ยูทูบใหญ่นะ
เออให้กับ FC มาจาก
เชิญค่ะพี่
มาหมดกี่ท่านครับ
มากี่ท่านครับ
มาเก้าคนพอดีเลยค่ะ
โอ้เลขสวย
สามสี่
ไม่ครบไม่เป็นไรนะคะทุกคนลุงพลไม่ครบไม่เป็นไร เพราะว่าเราเราเราเข้าใจไง
นี่นะครับอ่าลุงพลก็จะมอบของที่ระลึกนะครับ
อ๋อหลุดจ่าหลุดไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามันต่อได้มันถอดได้ก็ถวายไปอย่างนี้แหละ
พี่เอียงข้างออกมาหน่อยครับ
อ่ะยิงข้างหน่อย
นะครับผม
ยิงข้างหน่อย
อันนี้ผ้าสบายผ้าไหมสามผืน
จะพึ่ง
พระ
ครับ เดินเข้ามาเลยครับ
เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามารับ
อ้าว รับแทนเลยก็ได้ครับ สมเด็จ
อ้าวขาขากล้องใคร
พระสมเด็จเก้าองค์เด้อเก้าคนใช่ไหม
เดี๋ยวไม่มีตังค์ใช้
ครับ
นี่นะครับ
มาต้นฮักเข้าไปรับต้นฮักอ้าวนึกว่ามาจากกรุงเทพ
ไม่ไม่ไม่เมื่อก่อนใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครับ
อนุโมทามิ ขอให้สำเร็จโดยเร็วเฉียบพลัน
พี่นุชจะถ่ายภาพ
อ่านะครับ
ขอให้ครอบครัวลุงพลอยู่เย็นเป็นสุขด้วยเถิด
นี่นะครับ
และยูทูบเบอร์ทุกคนที่น่ารักนะคะ ความสุขความเจริญ
สาธุ
สาธุอ่ะข้างนี้คืออะไร ยกมือขึ้น
โซโซเลยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
อ้าวขอเปิดหน้าทีนี้เปิดหน้าด้วยใจอ่ะ ไปแล้วนะคะ
ครับผม
คลิปคลิปที่สามเลยตีครับยังไม่
อ่ะอันนี้เต็มไม่อันนี้เต็มใจไง อันนี้เต็มใจนี่ยกมือขึ้นนี่คือเต็มใจเยอะแค่โยโยโยชัยโย
โอเคโอเค โยใจโย
ชัยโย ชัยโยเฮ้อ้าวไปแล้วนะคะ
FC มาด้วยใจครับ FC มาด้วยใจครับ
ครับ
ลงไปลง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 
ครับ
เปิดแมปเปิดแมปยิ้มสักครับดิ
ยิ้มหน่อยไหมยิ้มหน่อยไหม
นี่
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปเลยถ่ายรูปอ่า
เอา
ครับจะไม่ไปครับ
ไอ้เย่อ่าทีนี้หน้าหนึ่งแน่เลยกู
นะครับผม
ไปป้าถ่ายป้ามาดิ
นะครับผมนี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ถ่ายให้ถ่ายให้
เยสามรอบแล้ว เยสามรอบแล้วมาพี่เสือมาแล้วนะพี่เสือ
ใครจะทายกับลุงอีกใครจะ